พี่น้อง เฮ้ย เจอแล้วครับ ไม่ใช่เจอต่อครับ ต่อไม่เอาละ เห็นเห็ดปลวกครับ เห็ดปลวกถอดออกแล้วครับ นี่กำลังโผล่ครับผม นี่ ดึงดูครับ ดึงดูครับ นี่ โอ้ ยาวๆ เลยครับ ถอดง่ายอยู่ครับ เอาละครับ มาถึงตอนนี้ก็ ถ้าถูกใจก็กดฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็ ถูกใจคลิปนี้ก็ นี่ โอ้ย นี่ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยครับ โอ้ ขึ้นมาดอยสูงครับ อีดขนาดครับผม ดูบรรยากาศครับนู่น อันนั้นอำเภอขุนยวมครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ก็ขอสวัสดีทักทาย FC ทุกๆ ท่านครับ มาหาต่ออีกเช่นเคยวันนี้ จะหมานหรือไม่ครับ ดูวิวทิวทัศน์ก่อนดีกว่าครับ อันนี้คืออำเภอขุนยวมครับ นั่นครับ นั่นครับ อำเภอขุนยวมผม มองเห็นแต่ไกล มาส่องดูเห็ดปลวกถอดครับ ลงมาแวะดูไม่ออกครับ เดี๋ยวดูอันนู้นครับ อันนู้นจะออกไหม อากาศมืดครึ้มเลยครับ อันนี้จะออกไหมนะ โอ้ พี่น้อง เฮ้ย เจอแล้วครับ ไม่ใช่เจอต่อครับ ต่อไม่เอาละ เห็นเห็ดปลวกครับ เห็ดปลวกถอดออกแล้วครับ นี่กำลังโผล่ครับผม นี่ ดึงดูครับ ดึงดูครับ นี่ โอ้ ยาวๆ เลยครับ ถอดง่ายอยู่ครับ โอ้ หักละ หักละ ปลวกกิน นี่ ไอ้ยา อะจืด นี่ โอ้ มันต้องขุดลงนิดหน่อยครับ ถึงจะเอาได้ โอ้โห แน่นมาก โอ้โห เดี๋ยวทำเสียมก่อนดีกว่าครับ มันยังออกไม่จริงครับผมดูนี่ กำลังเริ่มต้น อะจืด นี่ โอ้ ยาวๆ เลยครับ วิ เดี๋ยวต้องขุดอีกนิดหนึ่งดีกว่า เดี๋ยว ต้องค่อยๆหน่อยครับ มันเป็นดินแดง ไม่หวานเจี๊ยบละ ขุดยากหน่อยครับ นี่ เอาอย่างนี้ดีกว่า โอ้ย จืดนี่ โอ้โห เหนียวมากครับ อีกนิดหนึ่ง มันยังออกไม่ค่อยจริง นี่ อุ้ย ดินแดงนี่เหนียวมากครับ นี่ เหนื่อยแทนเลยครับ นี่ อุ้ย ถอดออกมาเลย นี่ครับ มันถอดออกอย่างนี้ครับ โอ้ นี่ มันก็ยากเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่ของง่ายๆ นี่ โอ้ ยังเล็กอยู่ครับ นี่ครับ หัวมัน เอาละครับ มาถึงตอนนี้ก็ถ้าถูกใจก็ กดฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็ ถูกใจคลิปนี้ก็ นี่ โอ้ย โอ้ย มันก็ดึงง่ายครับ มันก็ดึงยาก นี่ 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 นี่ครับผม อุ้ย มัน กรอบมากครับ แค่นี้ก็ได้ครับ ถ้ามันดึงยากก็ นี่ บางอันก็ดึงง่ายอยู่ครับ นี่ ดึงเอานี่เลยครับ ดึง นี่ ดึง นี่ เอาครับ เอาดึงอย่างนี้ก็ได้ ให้มันขาดไปเลย โอ้ เอาดึงได้ก็ดึง นี่ดึงไม่ได้ก็ไม่ต้องดึง นี่ครับ ดึงได้ก็ดึง ดึงไม่ได้ก็ไม่ต้องดึง ขุดลงลึก มันก็ไม่อร่อยเหมือนกันครับ นี่ ครับ ต่อไปก็เป็นรายการดึง ดินแดงมันเหนียวมากครับ โอ้ย เอาอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ มันไม่ถอดละ เห็ดปลวกมันนี่เนี่ย นี่ ขนาดผมขุดจัดลึกแล้วนี่นะครับ นี่ อ้าว นี่ โอ้โห มันยากครับ ใจเย็นๆ นะครับ เดี๋ยวคนอื่นก็มาอีก เดี๋ยวมาแย่งกันครับ นี่ ยังดีกว่าไม่ได้ นี่ จืด โอ้ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ นี่ ขุดลงนิดเดียวก็เอาได้เลยครับ เดี๋ยวมันถึงพงมัน เดี๋ยวมันจะร้างครับ นี่ ของในป่าครับ นั้นมีคนมากากบาทไว้ทำไม ผมเห็นตั้งนานแล้วเนี่ย ผมเอาเมื่อวานละ คนนี้มันก็ไม่ได้มากากบาทแล้ว นี่ อ๋อ อันนี้น่าจะดึงง่ายครับ นี่ นี่ ถ้ามันง่ายก็ง่ายอย่างนี้ครับ นี่ ที่ดึงยากก็ยาก นี่ครับ โอ้ งามๆ เลยครับนี่ นี่ ที่ดึงง่ายก็ง่ายอยู่ นี่ครับ โอ้โห แปนหมดเลย ขุดลงอีกนิดหนึ่งสิ นี่ โอ้ โอ้ย ดึงออก ถ้ามันดึงง่ายมันก็ง่ายอยู่ครับ เหนื่อยครับผม